ESG หนึ่งวันกับซุปตาสาขาเมืองนครสวรรค์ทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือ prop ของนางในทุกๆวันนะจ๊ะ อ่าโพสโพสไปปึ้งปึ้งอ่า กว่าจะได้ไปทำงานแต่ละวันนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ รถใครก็ไม่รู้จอดขวาง ไม่เกรงใจรถซุปตาอย่างเราเลย นางก็จะพกปิ่นโตของนางมาทุกวันค่ะ และปิ่นโตก็จะหลากสีมากๆนะคะ เพราะว่าสีมงคลของนางมีหลายสีมากเลยค่ะ ส่วนแก้วนะคะ ก็ใช้แก้วส่วนตัวค่ะ เพราะว่านางบอกว่าช่วยลดขยะและก็ลดภาวะโลกร้อนด้วยจ้ะ ถึงสำนักงานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูบรรยากาศในห้องทำงานกันนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ นี่ดูบรรยากาศการทำงานของจริงกันดีกว่า และในส่วนของการให้บริการประชาชนนั้นนะคะ พิมพ์พีของเรานี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันค่ะ บริการดุจญาติมิตรจริงๆนะคะ พูดคุยให้คำแนะนำแบบเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ และไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ พิมพีก็เอาอยู่นะคะ ไม่เชื่อใช่ไหมอ่ะ ไม่เชื่อดูนี่จ้ะ เลิกงานแล้วพิมพีก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ พิมพีกับลูกคู่ของเขาก็พาเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะคะ หรือว่าจะตีแบดนะคะ หรือว่าเล่นฮูลาฮูปโอ้โห เพื่อนๆนี่ joy กันมากเลยนะคะ สนุกสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนไม่เชื่อดูสิ ESG หนึ่งวันของพิมพีเป็นยังไงกันบ้างคะ และ ESG หนึ่งวันของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง มาแชร์กันได้นะคะ